วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง คนบ้านนอกเลียนแบบคนกรุงเทพนะครับ ก็คือ สมบัติ ที่พ่อแม่เหลือไว้ให้ก็มีไม่มากนะครับ มีนา ห้าไร่กับ ไร่มันสำปะหลังอีกห้าไร่นะครับ แต่ หลอก สาวคนรวยว่า ผมมีสมบัติ ที่ดินเป็นร้อยๆไร่นะครับ ห้าหกร้อยไร่ จากสิบไร่กลายเป็นห้าร้อยหกร้อยไร่นะครับ คือถ้าไม่หลอก คุณก็ไม่รักผมสิ ต้องเข้าใจผมนะ ไม่เอานะที่รักจะร้องเสียตัวกันแล้ว ผู้หญิงก็เป็นฝ่ายเสียหายต้องจำใจรับผิดชอบผัวคนนี้นะครับ ผู้หญิงรวยก็จำใจต้องรับผิดชอบผัวคนนี้นะครับ สมบัติมีไม่มากนะครับที่ดินสิบไร่แต่ว่าหลอกหลอกได้นะครับหลอกว่าห้าห้าหกร้อยไร่หลอกได้ ผู้หญิงรวยก็เชื่อนะครับก็ปักใจเชื่อ ก็ยอมเสียตัวแล้วก็ต้อง รู้ทีหลังว่าผัวมีที่ดินสิบไร่นะครับ แล้วก็จำเป็นต้องเลี้ยงดูมันนะครับ ทิ้งมันก็ไม่ได้เรามีลูกกับมันนะครับ